คือคลองที่ใช้สัญจรไปมาสมัยก่อนเป็นคลอง
สมัยก่อนเขาเรียก
เป็นคลองพระโขนง
เขาเรียกคลองพระโขนง
ค่ะ เป็นคลองพระโขนงปลาเยอะมากเลยนะคะ
หน้าวัดมหา
หน้าวัดมหาบุตรอ๋ออันนี้คือหน้าวัด
มีปลาเยอะครับหน้าวัดอันนี้พัฒนาพัฒนาไปเยอะแล้วไงแบบ
อ๋ออันนี้อันนี้คือหน้าวัดใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่คือหน้าวัดนะคะท่านผู้ชมหน้าวัดมหาบุตรค่ะ
เดินไปตรงโค้งโค้งตรงหัวโค้ง
แล้วเข้าไปข้างในก็จะเป็นศาลของแม่นาคพระโขนงนะคะท่านผู้ชม
ศาลแม่นาคแม่นาคครับผม
เข้าไปข้างใน อ๋อเป็นศาลแม่นาค
ศาลแม่นาคแล้วก็มีมี
อันนี้คือหน้าวัดเนาะ หน้าวัด
มีตะเคียนด้วยนะครับ มีต้นตะเคียน
อ๋อ อันนี้คือหน้าวัด เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้ทางเรือเนาะ
ทางสัญจรครับผม
ใช้ทางสัญจรเรือเรือ
ทางเรือ
เออใช้เรือสมัยก่อนเนาะสมัยแม่นาคพระโขนง
สัญจรด้วยเรือเนาะ
แม่นาคพระโขนงโอ้มีนก
ตอนนี้เรือก็ยังมีอยู่นะ มีครับเรือหางก็ยังมี
อ่าเรือมาแล้วนั่นน่ะเรือมาเรือมา
แต่เป็นเรือสมัยใหม่หน่อย
อ่าวันนี้พาท่านผู้ชมเนาะมาดูคลองพระโขนงนะจ๊ะท่านผู้ชมป้าโยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ ก็ยังมีเรืออยู่เนาะเรือขายของเนาะน่ะ
ครับผม
เป็นคลองพระโขนงนะคะท่านผู้ชม ส่วนข้างในก็จะเป็นศาลแม่นาค อันนี้คือหน้าวัด หน้าวัดเนาะสมัยก่อนถ้าเขาจะขึ้นลงท่าเรือก็
หน้าวัดท่า ท่าน้ำ
อันนี้เออท่าเรือท่าน้ำเนาะของวัด ก็จะขึ้นหน้าวัดทางนี้
แล้วเรามองเข้าไปใน
จริงแล้วอันนี้อยู่ที่ไหนคะเผื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากจะมา
อ่อนนุชนะครับ
อยู่ที่อ่อนนุชซอยอ่อนนุช
อ่อน
สุขุมวิท
ใช่มาถ้ามาแล้ว มาที่สุขุมวิทอ่อนนุชนั่นแหละครับ
ค่ะสุขุมวิทอ่อนนุชแม่นาคพระโขนงเนาะศาลแม่นาคจ้ะตอนนี้เนาะจ้ะเวลา ห้าโมงจะหกโมงแล้วจ้ะท่านผู้ชมห้าโมงเย็นเนาะห้าโมงเย็นจะหกโมงเย็นแล้วจ้ะก็ คนเยอะมากนะจ๊ะเยอะจริงๆจ้ะท่านผู้ชม ถูกเองค่ะท่านผู้ชมแค่เก้า เก้าสิบบาท เก้าสิบบาทเอง ใช่หรือเปล่าทั้งชุดเก้าสิบบาท อันนี้เท่าไหร่คะเก้าสิบบาทหรือยังไงอ๋อชุดละเก้าสิบบาท ทั้งชุดทั้งผ้าถุงทั้งอะไรนี่ใช่ไหมคะอ๋อ อ๋อถ้าแบบนี้จะสองร้อยใช่ไหมคะหรือ
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่ะ
จะเป็นถ้าอย่างเงี้ยต่างกันแค่ว่า อันนี้เป็นถุงมีสร้อยมีดอกไม้ให้อันนี้จะเป็นแบบธรรมดา
อ๋ออันนี้แบบธรรมดาค่ะอันนี้จะสองร้อย สองร้อยห้าสิบ
อันเนี้ยเก้าสิบแล้วก็เป็นชุดน้องด้วยแล้วเก้าสิบบาทเท่ากัน
อ๋อ อ๋อชุดน้องก็เก้าสิบบาท
ใช่
ค่ะโอ้ขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยค่ะชุดละเก้าสิบบาทเองทั้งชุด ชุดชุดแม่แล้วก็ชุดน้องเนาะเก้าสิบบาทเอง ค่ะค่ะค่ะ โอ้โหเงาวับเลยเหมือนไม่ใช่ไม้เลยนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมันไม่ใช่ไม้เลยครับมัน
ใช่ไม้ แต่จริงๆแล้วเป็นไม้ใช่ไหมคะ
เป็นไม้ครับ
โอ้ยเงาวับเหมือนไม่ใช่ไม้เลยค่ะ หรือว่าไม้เป็นหินไม้กลายเป็นหินหรือเปล่าเหมือน
หน้าคล้ายๆกัน
เหมือนไม้กลายเป็นหินเลยนะคะเนี่ยค่ะ
แก่นนะครับเหมือนเป็นแก่น
เหมือนไม่ใช่ไม้เลยแบบเงาเหมือนเป็นหินเลยค่ะ
เหมือนเป็นแก่น
ค่ะ ไม้กลายเป็นหินแน่ๆเลยเนี่ย ไม้กลายเป็นหิน เป็นหินนะคะท่านผู้ชม เงาวับเลยจ้ะเงาเงามากอุ้ย ไม้กลายเป็นหินจ้ะที่ วัด มหาบุตรจ้ะวัดมหาบุตรแม่นาคพระขโนงเนาะย่านาคของเรานะจ๊ะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นไม้ตะเคียนนะจ๊ะไม้ตะเคียนที่ ที่เหมือนจะกลายเป็นหินจ้ะท่านผู้ชมเหมือนจะกลายเป็นหินเลยนะคะ ไม้กลายเป็นหินจ้ะท่านผู้ชมเป็นไม้กลายเป็นหิน มาขอโชคแม่นาคพระขโนงนะจ๊ะหรือว่าย่านาคนะจ๊ะท่านผู้ชม ประโยชน์จะพาท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะท่านผู้ชมดูบรรยากาศของย่านาคนะจ๊ะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะก็อธิษฐานขอโชคขอพรหรือว่าขอสิ่งที่ท่านผู้ชมอยากจะขอนะก็ขอจากย่านาคได้เลยจ้ะหรือว่าแม่นาคพระโขนงนะจ๊ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะก็ตั้งจิตนะจ๊ะตั้งจิตอธิษฐานขอโชคจากย่านาคนะจ๊ะหรือว่าแม่นาคพระโขนงเนาะซึ่งเมื่อนี้ประโยเนาะก็ได้มาขอเป็นครั้งแรกซึ่งประโยเดินเข้ามานะจ๊ะท่านผู้ชมก็ขนลุกมากนะจ๊ะซึ่งย่านาคเนาะท่านมีแววตาเนาะจะมีหน้าตาคล้าย จริงมากจ้ะท่านผู้ชมแบบสวยมากๆจะสวยมากสวยเป็นพิเศษเนาะ สาธุสาธุจ้ะ นี่เนาะจะลุงไก่คนเมืองตากของเรานะจ๊ะก็ได้มากราบนะจ๊ะกราบขอโชคขอพรจากย่านาคนะจ๊ะหรือแม่นาคพระขโนงนะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกเนาะประโยแล้วก็ลุงไก่นะจ๊ะมาเป็นครั้งแรกเมื่อนี้ก็มาขอโชคนะจ๊ะให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะท่านผู้ชม อ่าพี่ติ๋มจะก็มาล้วงขอโชคที่ย่านาคเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
ก็
จะ
น้องทีเดียวสามลูกเลย
อ่าล้วงทีเดียวมาสามลูกเลย
ก็มาขอโชคกับนี่ย่านาค
ค่ะมามาเป็นครั้งแรกเนาะ
มาเป็นครั้งแรกนะครับ ดูว่าจะได้ตัวไหนเนาะครับเนาะ
อ๋อเจ็ดสี่สาม
เออเนี่ยเลขเดียวผิดตัวสี่ตัวเดียว
อ๋อ เจ็ดสี่สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายให้ท่านผู้ชมดู
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม อ่ะ พี่ติ๋มมาเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกจ้ะในชีวิตเลย
อ๋อมาครั้งแรกค่ะมาครั้งแรกในชีวิตเลย
จ้า
สาธุขอให้สามตัวแตกเนาะถ้าสามตัวแตกจะได้มา
จ้า จ้าจะมาแก้บนชุดสวยๆให้หนึ่งชุดจ้า
แก้บน ค่ะ ค่ะชุดไทยสวยๆให้เลยเนาะค่ะ
จ้าชุดไทยสวยๆคนลุก
ค่ะ
สาธุ
ว่ะ
อ่าคนลุกมันคนลุกเหมือนกันค่ะ
สาธุครับคนลุกคนลุกนะครับ
ค่ะ อ่ะเจ็ดสี่สามนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสี่สามค่ะ มาดูกระต่ายล้วง
ครั้งแรกในชีวิตอาจจะเฮงก็ได้ตาย
อืม เนาะใช่
ไม่แน่นะสินะ
อืม
ใกล้ถึงให้ล้วงก็ล้วง
ได้ศูนย์เจ็ดหก
อ่ะ
ทำไมไม่เอามาตอนล้วงเนาะ
อ่าอ่าอ่าไอ้ตาย
กระต่ายได้อะไรนะคะ
ได้ศูนย์เจ็ดหกค่ะ
ได้ศูนย์เจ็ดหกค่ะ
อุ้ย เลขนำโชคหนูไปแล้ว
ค่ะค่ะ อ่ะ ศูนย์เจ็ดหกนะคะ โอ้เลขสวยมากเลยเนาะศูนย์เจ็ดหกค่ะ
ศูนย์เจ็ดหก
ค่ะ
แต่ไม่ได้มาครั้งแรกนะคะ มาเป็นร้อยแล้วค่ะ
อืม อ๋อมาเป็นร้อยครั้งแล้วมาหาย่า
ครับที่
ย่าให้โชคจริงๆเนาะค่ะ
ซื้ออะไรวะสามเจ็ดสี่เออ
สามเจ็ดสี่อ๋อที่ล้วงไข่ได้นั่นไง
ที่จริง ที่ซื้อรวมที่หลังเนี่ย
เรามาซื้อลอตเตอรี่ ไปแล้ว
อืมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเออถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบหนึ่ง
สามเจ็ดสี่ ไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งหรอกขอให้ถูกขอให้ถูกรางวัลอืม
เออกูว่ามาจากกำแพงเพชรฉะนั้นเนี่ย
ตั้งใจมาแล้วครับ
อืมมาจาก
ไม่ใช่มาธรรมดานะ
ไม่แต่คนไม่เคยมาครับวันนี้
มาจากกำแพงเพชรเลย
เออจากกำแพงเพชรนั่นเนี่ยมาอยู่
เป็นแนวทางนะจ๊ะท่านผู้ชมนำไปเสี่ยงโชคนะจ๊ะท่านผู้ชม วันที่สิบหกพฤษภาคมนะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะสำหรับ โชคที่ย่านาคได้ให้โชคเป็นครั้งแรกนะจ๊ะท่านผู้ชม อ่ะประโยคก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ